สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายาภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายายานิกตายา วัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัตถายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอปิติวิชันโตพัมหมาโรกุปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายายานิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัทายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังฆาอติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกตาเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพอิทิโอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเต อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติสัพเพปุรติมายทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพพาปัจจิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพพาอุตารายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพพาอุปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพบุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตารายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพบุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตารายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพบุรติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตารายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพบุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตารายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพบุรติมายาทิสายาอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายะอนุทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพบุรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุติ อิเมหิทัสสะหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอปิระนายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัตถหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพัมพมวิหารภาวนานิติตาสา